สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพาพี่น้องมาชมรถ10ล้อดำ2เพลา อีซูซุล็อกกี้นะครับ นางฟ้า 240 โคด R เกียร์ฟูลเลอร์นะครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้สูงนะครับ ใช้เงินออกรถน้อยนะครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 090-858-8220 093-325-8446 เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั้มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
เป็นณรงค์ซื้อขายรถมือสองชื่อเสียงดังก้องไปทั่วเมืองไทย มีบริการรับจัดไฟแนนซ์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเล็กรถใหญ่ ความซื่อตรงเป็นหัวใจของงานเรายึดหลักการนั้นดำเนินก้าวไป ลูกค้าต่างก็